สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ แล้ววันนี้นะอยู่กับน้องจูเลียอีกแล้วนะคะที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 ค่ะคุณพี่ และวันนี้นะคะน้องจูเลียมีรถมารีวิวให้พี่ๆได้ชม ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้มาแบบยิ่งใหญ่อลังการเวอร์วังมากๆ เพราะว่าน้องจูเลียได้รวมรถยาริสนะคะ มัดรวมเป็นคลิปเดียวเลยให้พี่ๆได้ชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้างต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าวันนี้น้องจูเลียขนตั้งแต่ปี 2013 จนถึง 24 เลยทีเดียว มีตั้งแต่ไมล์หลักพันจนถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวนะคะคุณพี่คะแล้วก็มีทุกสีนะคะคุณพี่คะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะคุณพี่ว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง และมีรุ่นไหนที่พี่ๆจ้องมองอยู่บ้างตอนนี้นะคะอ่ะเรามาเริ่มที่คันแรกเลยนะคะคุณพี่คะ คันนี้คือเจ้า Toyota นะคะ New Yaris เป็นตัว 1.2 Sport ค่ะคุณพี่ คันนี้นะคะได้เป็นปี 2024 ค่ะคุณพี่คะกับราคาแค่ 469,000 เท่านั้นเลย บอกเลยว่าคันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆเลยคุณพี่ปี 2024 แล้วก็ไมล์แค่ 12,000 โลเท่านั้นเลยนะคะคุณพี่คะสีขาวแบบนี้เลยคุณพี่นะคะ นี่ตัวกระจังหน้าสีดำแบบนี้เลย น้องจูเลียจะรีวิวแบบเร็วๆนะคุณพี่คะเพราะว่าเรามีรถให้แบบให้พี่ได้ชมอีกเยอะเลยนะคะ ไฟด้านหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้มี Daytime Running Light นะคุณพี่ และใครที่ชอบคันนี้คุณพี่แคปได้เลยนะคะ แคปส่งให้น้องจูเลียหรือโทรมาที่เบอร์ 097 239 6617 ได้เลยนะคะพี่ๆคะอ่ะพาดูด้านในด้วยใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูด้านในนิดนึงนะคุณพี่ให้ดูแบบเร็วๆเรียวๆนะคะคันนี้คุณพี่ได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่คะหน้าจอ touch screen แล้วก็ที่สำคัญยังไม่ได้แกะเลยค่ะคุณพี่อ่ะเบาะตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ระบายความร้อนได้ดีเลยค่ะ คุณพี่คะ ไปกันต่อนะคะ คุณพี่คันนี้ใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเบอร์ที่น้องจูเลียแปะไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คันที่ 2 กันต่อเลยนะคะคุณพี่ใครที่สนใจคันนี้แคปมาได้เลยนะคะ คุณพี่คะแล้วเรามาดูกันต่อที่คันที่ 2 นะคะ คุณพี่คะกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Yaris นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 1.2 Sport นะคุณพี่ปี 2021 นะคะ เลขไมล์47,000 โลเท่านั้น ผ่อนแค่เพียง 7,000 กว่าบาทคุณพี่กับราคา 49,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ คุณพี่ตัวกระจังด้านหน้าของเขาได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็เป็นลายรังผึ้งอีกด้วยคุณพี่คะที่สำคัญได้เป็นไฟ LED นะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่คันนี้หน้าเหลี่ยมฉันตัวรถเขาคมกริบเลยนะคะ แล้วก็มาด้วยลายล้อแม็กที่เขาแต่งมาให้แบบนี้อีกด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันนิดนึงพี่ๆเดี๋ยวชมด้านในนะคะ ดูด้านในคุณพี่คะบอกเลยว่าภายในของเขาเนี่ยนั่งสบายแล้วก็กว้างขวางสุดๆเลยค่ะคุณพี่พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction มาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอก็เป็นหน้าจอ touch screen มาให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อต้องแจ้งอีกนิดนึงนะเสริมนะคะเป็นได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีน้ำเงินเรียบร้อยนะคะ คุณพี่ แล้วก็ใครที่สนใจคันนี้คุณพี่ก็สามารถที่จะโทรได้ที่เบอร์โทรที่น้องจูเลียแปะไว้ด้านล่าง หรือ add ไลน์นะคะที่รายละเอียดเพิ่มเติมที่น้องจูเลียได้ทิ้งไว้ตรงรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะคันนี้ใครชอบนะคะ ใครอยากได้คุณพี่แคปได้เลยนะ 7,000 เท่านั้นได้รถไปใช้แล้ว อันนี้น้องจูเลียบอก rate ราคาผ่อนฟรีดาวน์นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไป นี่เลย คุณพี่คะมาต่อที่คันนี้กับเจ้า New Yaris 1.2 Sport นะคะ ปี 2023 ราคา 459,000 ตัวนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 8,200 ประมาณนี้นะคะ คุณพี่คะ คันนี้นะบอกเลยว่าเลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 19,000 โลเท่านั้นเลยคุณพี่คะ ได้เป็นสีเทาดำแบบนี้เลยคุณพี่บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ คุณพี่คะ อันนี้นะกระจังหน้าเขาได้เป็นสีดำนะคุณพี่แล้วก็มีลายรังผึ้งเล็กน้อยคุณพี่ทะเบียนคันนี้สวยมากๆเลย 7424 นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุณพี่คันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วก็มีพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วนะคะ ในส่วนของล้อเขาก็ได้เป็นล้อแม็กแบบนี้เลย คุณพี่อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในนะคะ <laughs> ไม่ต้องตกใจไปว่าทำไมเซลล์ถึงดูหอบ เซลล์หอบแล้วนะคะคุณพี่ค่ะ <laughs> คันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction มาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้เป็นจอ touch screen ทุกอย่างคือ option เขาให้มาแบบจัดเต็มเลย คันนี้นะได้เป็นเบาะ ผ้านะคะ คุณพี่คะและคันนี้สีเทาดำใครชอบจัดได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะคะ คุณพี่คะแล้วก็คันนี้นะผ่อนแค่ 8,200 เท่านั้นเลยนะคะ คุณพี่เริ่มต้นนะคุณพี่นะ อยู่ที่เครดิตด้วยนะคะ ว่าจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคุณพี่ใครชอบคันนี้แคปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันต่อเลยคุณพี่เราจะไล่มาเรื่อยๆ เรายังมีอีกเพียบเลยนะคุณพี่คะ คันนี้นะคุณพี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ คุณพี่คันนี้ก็จะเป็นตัว Toyota Yaris 1.2 Smart ปี 2023 คุณพี่คันนี้นะคะ เลขไมล์แค่ 24,000 เท่านั้นเลยนะคะ คุณพี่คะแล้วราคาดีงามมากๆ 4,890 ผ่อนเริ่มต้นอุ้ยราคา 4,000 ราคา 489,000 ค่ะคุณพี่ขออภัยด้วยผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 กว่าบาทนะคุณพี่ก็ได้คันนี้ไปใช้แล้วนะต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้เปลี่ยนทะเบียนนะจ๊ะพี่ๆแต่ว่าเราทำการเปลี่ยนทะเบียนให้อย่างแน่นอนนะคะคุณพี่คะคันนี้เขาแต่งมีชุดแต่งมาให้แบบจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะคุณพี่คะแล้วก็ล้อแม็กเขาก็มีมาให้ทุกอย่างครบจบเลยคุณพี่คันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะใครที่ชอบคันนี้คุณพี่ก็สามารถที่จะจิ้มจะจองได้เลยนะคุณพี่คะก่อนที่จองสามารถที่จะปรึกษาเครดิตกับน้องจูเลียก่อนได้เลยว่าเครดิตแบบนี้ไปได้ไหมฟรีดาวได้หรือเปล่านะคะคุณพี่แล้วบอกก่อนเลยว่าคันนี้แตกต่างจาก3คันที่ผ่านมาเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่า คันนี้เนี่ยได้เป็นจอทัชสกรีนแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยจอทัชใหญ่มากคุณพี่ค่ะนี่เห็นไหมใหญ่มากมีกล้องถอยทุกอย่างครบจบเลยคันนี้นะพวงมาลัยก็ได้เป็นแบบ multifunction แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคุณพี่คะบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถนะคะที่ราคาดีแล้วก็ออปชั่นจัดเต็มคุณพี่ลองมองหายาริสกับน้องจูเลียได้เลยนะจ๊ะอ่ะไปกันต่อ คันนี้นะคะใครชอบคุณพี่ค่ะก็สามารถจองกับน้องจูเลียได้เลยนะคะโทรได้ที่เบอร์โทรที่แปะไว้ด้านล่างนะคุณพี่และใครที่ชอบคันนี้คุณพี่แคปหน้าจอได้เลยจ้านี่เลยนะคะ เราไล่กันมาถึง4คันแล้วนะคุณพี่คะแล้วตอนนี้ยังเหลืออีก2คันที่เรายังไม่ได้ไล่นะคะ เรามาต่อกันเลยคันนี้คุณพี่สีดำกันบ้างนะเพราะว่าเรารีวิวสีขาวกับสีเทาไปแล้วนะคะมาต่อกันที่สีดำตัวนี้คือยาริส 1.2 สปอร์ตนะคุณพี่เป็นปี 2022 กับเลขไมล์แค่ 48,000 โลเท่านั้นเลยนะคะบอกเลยว่าเลขไมล์เราไล่กันมายังไม่มีเลขไมล์ไหนแตะ 80,000 เลยนะ 80,000 แสนหนึ่งยังไม่มีเพราะว่าไมล์มันน้อยนะคุณพี่แล้วก็รถปีใหม่ด้วยนะคะคันนี้ราคา 439,000 เป็นตัว 1.2 สปอร์ตนะคุณพี่เลขไมล์ 48,000 นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 นิดๆนะคะไม่เกินกลางนะคุณพี่นะคันนี้ใครชอบแคปได้เลยนะคะพี่ดูเลยคันนี้ได้เป็นสีดำนะคะไฟด้านหน้าได้เป็น LED มาให้เรียบร้อยนะคะมีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะคุณพี่นะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ <coughs> ที่สำคัญนี่เขาให้แบบกระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของล้อก็ได้เป็นล้อแม็กแบบนี้นะคุณพี่นะแล้วก็กระจกก็ได้ไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยคันนี้คุณพี่ได้เป็นเบาะหนังนะคะสีดำคุณพี่คะดำหรือเทา <laughs> เทา สีดำนะคะคุณพี่แล้วก็เดินด้วยได้สีน้ำเงินแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่พวงมาลัยก็ได้เป็นแบบ multifunction อ้าวคันนี้เปิดรถอยู่เหรอ
เปิดอยู่เหรอ
นะคะ
เปิด
คุณพี่คันนี้มีกล้องถอยมาให้ทุกอย่างออปชั่นจัดเต็มหมดเลย คุณพี่คะคันนี้ใครที่สนใจก็สามารถที่จะ ลงรายละเอียดกับน้องจูเลียเพิ่มเติมได้ผ่านไลน์นะคะ คุณพี่คะ และใครที่สนใจคันนี้นะคุณพี่นะก็สามารถติดต่อน้องจูเลียมาได้เลยนะคะคันนี้ผ่อนแค่ 8,000 นิดๆนะคะคุณพี่แล้วก็ได้รถปีใหม่ไม่น้อยอีกด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันสุดท้ายของเรากันบ้างดีกว่านะจ๊ะอ่ะมาเลย คันนี้นะคุณพี่เป็นเจ้าประดุของเรานั่นเองคุณพี่ขาบอกเลยว่าคันนี้ราคาดีงามใครจะซื้อสดจบได้เลยคุณพี่ 229,000 นะคะคุณพี่คะราคานี้เลยนะคะคุณพี่อาจจะมีในส่วนของแวตนิดนึงถ้าซื้อสดนะคะหรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ทำได้เหมือนกันนะคะคันนี้ปี 2013 คุณพี่เป็นยาริสตัว 1.2e นะคะคุณพี่คะคันนี้นะคุณพี่ผ่อนนะอยู่ที่ 4,000 4,400 แค่นั้นเลยนะคะผ่อนแบบคือราคาผ่อนเขาดีงามมากๆเลยนะคะคุณพี่ดูตัวกระจังหน้าของเขานะคะนี่เป็นโฉมปลาดุนะคุณพี่นะมีหนวดด้วยนะคะคันนี้ไฟนะคะไฟด้านหน้าได้เป็นฮาโลเจนแล้วคันนี้นี่คือแบบว่ามีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะทะเบียนไม่แน่ใจว่าได้ทะเบียนนี้หรือเปล่าหรือว่าต้องคืนอันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่ง นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้าง ด้านในคุณพี่คะ ผ่อน 4,000 คุณพี่ได้เบาะหนังแล้วนะจ๊ะนี่เลยได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เดินด้วยได้สีส้มคุณพี่พวงมาลัยก็ได้เป็นแบบสามก้านนะคะเริ่มแล้วเริ่มรวนแล้วนะคะแล้วก็ได้วิทยุเดิมโรงงานคุณพี่คะคันนี้เขาก็ออปชั่นจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคุณพี่ราคาแค่ 8,000 เอ้ยไม่ใช่ rate ผ่อนแค่ 4,200 นะคุณพี่ก็ได้ รถไปขับแล้วรถยนต์ไปขับแล้วนะคะไม่ต้องตากแดดตากฝนอีกต่อไปนะจ๊ะ คุณพี่คะแล้วก็นี่เลยนะใครที่สนใจคันนี้นะคุณพี่ก็สามารถที่จะ ทักหาน้องจูเลียได้เลยผ่อนแค่ 4,200 เท่านั้นเลยนะคุณพี่และนี่นะคะคือเจ้า Toyota Yaris นะคะคือยังมีอีกเพียบเลยนะวันนี้น้องจูเลียมัดรวมนะที่อยู่สาขาเสรีไทย 95 ให้พี่ๆได้ชมกันก่อนและเดี๋ยวเรามี EP ต่อไปแน่นอนสำหรับสาขาอื่นๆนะคะคุณพี่และใครที่อยากได้นะคะบรรดายาริสที่น้องจูเลียรีวิวไปเมื่อสักครู่นี้อยากได้คันไหนชอบคันไหนคุณพี่สามารถที่จะคอมเมนต์มาหรือว่าโทรกริ้งมาได้เลยนะคะคุณพี่เพชรยนต์ของเราเดินทางไม่ยากเลยนะคะเพราะว่า อยู่ใกล้กับแยกมีนบุรีนะคุณพี่คะหรือสังเกตง่ายๆที่โรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์ของเรานั่นเองค่ะคุณพี่คะและวันนี้นะคะคุณพี่ใครที่อยากได้คันไหนนะคะคุณพี่เข้ามาจิ้มมาเลือกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องจูเลียก็ต้องทำการจบการรีวิวกับ Toyota Yaris เพียงเท่านี้ยังมีรุ่นอื่นๆอีกเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นตัว Cross นะคะหรือว่าจะเป็นตัว HRV ตัว eHEV ก็มีหมดเลย Fortuner นะคะหรือว่า Camry หรือรุ่นอื่นๆที่น้องจูเลียไม่ได้พูดถึงนะคุณพี่คะเราก็มีมาให้อีกเพียบเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยากดูรถรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าโทรมาหาน้องจูเลีย add ไลน์มาสอบถามก่อนได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ